โอเค จากคลิปที่แล้วนะครับผมเราก็ได้ทำการติดตั้งตัว Visual Studio Code เข้ามาใน การใช้งานภาษา Lua ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงก็คือมันสะดวกสบายขึ้นเนาะโอเค ในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาเข้าเรื่องใหม่กันนะครับผมเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าการคอมเมนต์นะครับผมหรือว่าการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะครับผมโดยการคอมเมนต์หรือว่าการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมีประโยชน์ด้วยกันทั้งหมดสองอย่างใหญ่ๆเลยนะครับผมอย่างแรกก็คือเป็นการอธิบายนะครับผมตัวโค้ดตัวโปรแกรมของเรานะครับผมให้คนที่เข้ามาอ่านนะครับผมได้รู้ว่าเอ้ยบรรทัดบรรทัดตรงนี้เนี่ยมันทำงานยังไงฟังก์ชันนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับผมเป็นต้นเนาะหรือ ในกรณีที่แบบเราเขียนโปรแกรมไว้ตั้งแต่เมื่อเมื่อแบบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยแล้วเรามาเปิดดูนะครับผมแล้วเราลืมไปแล้วว่าเอ้ยในชั้นในวันนั้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเขียนอะไรไปแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ต้องมานั่งแก้โปรแกรมตัวเองเนี่ยเออเราจะได้รู้นะครับผมว่าโปรแกรมตรงส่วนนี้โค้ดตรงส่วนนี้มันทำงานอย่างไรเนาะถ้าเราคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมโอเคทีนี้ อย่างที่สองประโยชน์อย่างที่สองก็คือ เอาไว้สำหรับการเอ่อ คอมเมนต์ตัวคำสั่งหรือว่าตัวโค้ดนะครับผมให้มันไม่ทำงานนะครับผมให้มันให้ตัวแปลภาษาเนี่ยมันมองข้ามไปนะครับผมเพื่อที่จะ เอ่อส่วนใหญ่เขาจะใช้ในกับการ debug นะครับผมหรือว่าแก้แก้ข้อผิดพลาดของตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับผมแล้วก็สร้างไฟล์ใหม่นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราทดลองมันเฉยๆเนาะเราเป็นแค่ตัว demo นะครับผมก็ปิดไปนะครับ กดไฟล์กด Close Folder นะครับผมเราจะได้ฝึกด้วยนะครับผมว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเริ่มต้นทำใหม่เนี่ยมันทำได้ไหมเราจะทำได้หรือเปล่านะ ก็ สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับผมผมจะตั้งเป็นโฟลเดอร์ชื่อว่า Basic Lua นะครับผม แบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็กดไฟล์กด Open Folder นะครับ แล้วก็เลือก Basic Lua นะครับ โอเคทีนี้ผมก็ทำการสร้างไฟล์นะครับผมตั้งชื่อไฟล์ตัวนี้ว่า episode ที่หนึ่งนะครับผม นามสกุล lua เนาะ อืม ทีนี้ เราก็เปิดตัว terminal ขึ้นมานะครับผมตัวนี้เนาะ ชึบ โอเคแล้วเราก็ทำการเขียน ตัวคำสั่ง print นะครับผมก็คือตัวฟังก์ชัน print นั่นแหละเขียน print ไปนะครับ hello world ที่เราเคยเขียนกันเมื่อคลิปที่แล้ว ผ่านๆมา ที่เราทำผ่านๆมานั่นแหละโอเคไหมเออก็แล้วเราก็ลองทำการรันโปรแกรมดูนะครับผม lua ห้าสิบสี่เนาะแล้วก็ อี พี ที่หนึ่งนะครับผม เห็นไหมว่าคำสั่งของเราเนี่ยก็คือจะได้ออกมาแล้วเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผม เราก็มาเริ่มทำการคอมเมนต์กันเลยดีกว่านะครับผม อ่า การคอมเมนต์ในภาษา Lua นะครับผมจะใช้เครื่องหมายยัติภังค์นะครับผมหรือว่าตัว hyphen นั่นเองก็คือตัวลบแบบนี้นะครับผมแต่ใช้ทั้งหมดสองตัวเนาะมี hyphen ทั้งหมดสองตัว ก็พอมันผสมกันปุ๊บมันจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผม ข้อมูลที่อยู่ข้างหลังนะครับผมหรือว่าคำที่อยู่ข้างหลังนะครับผมมันก็จะไม่ถูกแสดงออกมานะครับผมในหน้าของ terminal ตัวนี้นะครับโอเคไหมก็อย่างที่ผมอธิบายโค้ดตรงนี้ว่าเป็นการ แสดงคำว่า hello world ออกมา ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันดูเนาะ ปึ๊บ เห็นไหมว่ามันก็จะไม่รันตัวคำว่าเป็นการแสดงคำว่า hello world ออกมานะครับผมให้เห็นแล้วมันก็คือเป็นคอมเมนต์หรือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นเอาไว้เฉยๆนะครับ ทีนี้ถ้าผมเอาออก เกิดอะไรขึ้น อ่า ขึ้นแดงเลยนะครับ ขึ้นแดงเลยเนาะ ลองรันดูซิ เกิดอะไรขึ้น อ่า มันก็บอกว่า เอ้ย ไอ้เจ้าไฟล์ อี พี หนึ่ง dot lua เนี่ยนะ มันเกิดปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้ขึ้นนะครับผม ก็คือเรารู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าเราแบบไม่ได้คอมเมนต์ไว้เนาะ แล้วก็แค่กดกลับไปคอมเมนต์เฉยๆนะครับผม ทีนี้บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย พี่ คอมเมนต์นี่มันไว้ได้แค่บรรทัดบนหรือเปล่า เออ ไว้ได้แค่บรรทัดบนหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะครับผม เราจะเอาไว้ต่อจากตรงนี้ก็ได้นะครับผม เอาไว้ข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะ เป็นเพื่อนกันเลยประกบ ประกบไว้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะ ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ต้องระวังนิดนึงเนาะ ถ้าเราเอาไปไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับผม สังเกตไหมเห็นไหมครับว่าตัวเอ่อฟังก์ชัน print hello world ของเราเนี่ย มันก็กลายเป็นสีเขียวไปด้วยเนาะ เหมือนติดพวกไปด้วย ติดเชื้อไปด้วยนะ ก็คือมันก็จะโดนคอมเมนต์ไปด้วยนั่นเองนะครับผม ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ โอเคไหม ทีนี้สมมุติว่า ผมเนี่ยอยากที่จะทำการคอมเมนต์คำสั่ง print hello world นะครับผม ทั้งหมด นี่ผมทำการ print hello world มาทั้งหมด สิบ ครั้งเนี่ย ผมอยากให้มันเหลือแค่การ print hello แค่ครั้งเดียวเนี่ย เออ ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้ผมอยากจะให้มัน print คำว่า hello world แค่ครั้งเดียว ผมต้องทำไงครับ ตอนแรกที่เราคิดก็คืออาจจะต้องคอมเมนต์อย่างนี้ใช่ปะ เออ ต้องคอมเมนต์แบบนี้ทีละอัน ทีละอัน ทีละอัน นี่มีพิมพ์พลาดพิมพ์อะไรด้วย เยอะด้วย อ่า ถามว่าทำได้ไหมวิธีการนี้ คำตอบคือทำได้นะครับ เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ ผมไม่ได้ผิดอะไรนะครับผม อ่า แต่ แต่มันมีวิธีการที่เรียบง่ายมากกว่านั้น นั่นเองนะครับ ผมเป็นวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือการใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะแป๊บนึงนะ อ่ะสมมุติว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยสิบตัว print hello สิบตัว เราต้องการเอ่อให้เหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ เราก็ทำการคอมเมนต์แบบหลายบรรทัดนะครับผม คอมเมนต์แบบหลายบรรทัดก็คือเราจะใช้ตัวเอ่อ hyphen เหมือนเดิมเนี่ยแหละ แต่ว่าทีนี้ตัวที่เราต้องเพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับผม โดยบางคนก็เรียกว่าวงเล็บก้ามก้ามปูเนาะ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็ใส่เอ่อเครื่องหมายยัติภังค์ไปเพิ่มนะครับผมตรงนี้เนาะ นิ่ง เห็นไหมครับ เราต้องใช้ตัวนี้เนาะ มีตัววงเล็บสี่เหลี่ยมที่เป็นแบบเปิดนะครับผม แล้วก็วงเล็บสี่เหลี่ยมที่เป็นแบบปิด มีอย่างละสองอันนะครับผม แล้วก็มีตัวเครื่องหมายยัติภังค์หรือว่าตัว hyphen เนี่ยอย่างละสองอันนั่นเองนะครับผม แค่นี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบบหลายบรรทัดได้อย่างสบายใจแล้วนะครับผม อ่า ทีนี้ สมมุติว่าตัวโปรแกรมของเรานะครับผมมีบั๊กนะครับผมมีบั๊กอยู่ ตรงนี้จึ๊บ อันนี้ตรงนี้เขียนผิดนะครับผม ตรงนี้เขียนผิดเนาะ เรารันไป ปึ้ง อ่า เห็นไหมว่า เอ้ย อันเนี้ยสมมุติเราอ่านไม่ออกนะ เฮ้ย มันมี error ว่ะ มันเกิด error ขึ้นนะครับ เราจะทำยังไงดี เราจะแก้ยังไงดี เราก็เริ่มไล่ดูเลยนะครับผมว่า เอ้ย บรรทัดที่สี่มัน ตั้งแต่บรรทัดที่สี่ลงไป มัน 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 มันเกิด error ขึ้นหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับผม เราก็ใช้ตัวการคอมเมนต์เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับผม สมมุติว่าเรารันไปปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ error นี่หว่า แสดงว่าตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่สี่เนี่ย มันยังใช้งานได้อยู่เนาะ เราก็เลื่อนลงไปบรรทัดที่ห้า อ่า เลื่อนไปบรรทัดที่ห้าปุ๊บ อุ้ย ยังใช้งานได้อยู่ แล้วก็เลื่อนไปบรรทัดที่หก บรรทัดที่หกปุ๊บ แล้วก็ใช้งาน ตึง อ้าว error แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า เอ้ย ประมาณนี้แหละ ประมาณแถวๆบรรทัดที่ห้าบรรทัดที่หกนี่แหละ มัน มันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับผม เราก็เริ่มจะเดาได้แล้วเนาะ แล้วด้วยความเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย เราก็ใช้ Sense Engineer ในการสังเกตดูนะครับผมว่า เฮ้ย เราทำอะไรผิดนะครับ แล้วก็ อ๋อ เราเขียนไวยากรณ์ผิดนี่เอง เราเขียน syntax ผิด แล้วก็แค่มาเติมนะครับผม แล้วเราก็ลองรันใหม่เนาะ ปึ๊บ อุ้ย ทำงานได้ละ แล้วก็คราวนี้เราก็เอาตัวของคอมเมนต์หรือว่าการแสดงความคิดเห็นของเราออกนะครับผม เห็นไหมว่าตัวโปรแกรมมันก็จะทำงานได้ตามปกติแล้วนั่นเอง นี่แหละครับ คือประโยชน์ของการคอมเมนต์นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ เอ่อ ก็จบแล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ